มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่พิการวัย เจ็ดสิบห้า ถือไม้เท้าออกจากบ้าน เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลตาขัน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เกิดเหตุลูกเสพยานะคะ ทำร้ายแม่ แม่ต้องหนีเอาตัวรอด ร้องให้ชาวบ้านช่วย ที่เกิดเหตุนะคะ พบกับป้านงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีกำลังนั่งร้องไห้ตัวสั่น อยู่ที่ร้านค้าค่ะ ซึ่งป้านงเล่าว่าตนเองกำลังยืนทอดหมู เพื่อเป็นกับข้าวเย็น จู่ๆลูกชายตัวเองที่ชื่อนายติ๊ดอายุ สี่สิบ ปี ได้เอาขวดขว้างไปที่หัวสองครั้ง แต่ว่าโชคดีหลบทัน ไม่โดนหัวเฉียดไปนิดเดียว จากนั้นลูกชายก็โวยวายนะคะ แล้วก็ทุบจานใส่ปลาที่ทอดเสร็จ จนแตกละเอียดเลยค่ะ นอกจากนี้ลูกชายยังได้ขู่ทำร้ายด้วยความที่ตนเองกลัวลูกชาย จึงใช้ไม้เท้าพยุงตัวเองออกมา เดินออกมาขอความช่วยเหลือ โดยมาขอให้ร้านค้าช่วย ก่อนชาวบ้านได้แจ้งตำรวจที่สภ.บ้านค่าย ให้ตำรวจเข้ามาระงับเหตุค่ะ เมื่อตำรวจมาถึงที่นะคะ ก็เข้าไปที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่ห่างจากร้านค้าประมาณ ห้าสิบ เมตร ตำรวจได้เรียกนายติ๊ดอยู่พักใหญ่ แต่ว่าเจ้าตัวหนีไปแล้วค่ะ ตำรวจจึงได้สอบปากคำป้านงก่อน แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.บ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลว่าลูกชายของป้านงวันๆไม่ทำอะไรนะคะ ดื่มแต่เหล้าเมายา แล้วก็ท้าตีท้าต่อยชาวบ้านแถวนี้ประจำ และก็ทำร้ายแม่ประจำจนชาวบ้านเอือมระอา ชาวบ้านแถวนี้รู้ดีว่าเขาเองเสพยาแต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ บางคนโดนหาเรื่องถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกัน ฝากหน่วยงานไหนก็ได้เข้ามาช่วยจัดการให้หน่อย แม่พิการวัย เจ็ดสิบห้า ปี ถือไม้เท้าหนีเอาชีวิตรอดออกจากบ้านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ